สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อและใจสงขลาครับวันนี้เรามีเรื่องราวดีๆในสังคมนะครับเราไปกันที่ หน้าคลินิกของนายแพทย์เกรียงศักดิ์แพทย์หญิงพิพิธพรนะครับซึ่งตั้งอยู่ หาดใหญ่ในครับ ที่หน้า คลินิกของหมอเกรียงศักดิ์นะครับทางคุณหมอได้นำเครื่อง ทำน้ำสะอาดบริสุทธิ์ครับซึ่งเป็นน้ำดื่มมาบริการฟรีให้กับ ประชาชนนะครับที่อยู่แถวๆหาดใหญ่ในนั่นแหละครับเป็นน้ำดื่มที่ผ่านการกรองฆ่าเชื้อด้วยระบบ ยู วี นะครับสะอาดบริสุทธิ์สามารถที่จะนำไปบริโภคได้เลยนะครับคุณหมอก็นำมาตั้งไว้ที่หน้าคลินิกครับให้ชาวบ้านให้ประชาชนครับนำภาชนะครับมาใส่ไปกินไปใช้กันที่บ้านได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นการบริการฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็จะมีชาวบ้านแวะเวียนครับนำ ภาชนะมาเติมน้ำคนละขวดสองขวดคนละ แล้วแต่ครับว่าจะเอาภาชนะอะไรมาครับมาต่อแถวใช้บริการครับโดยเฉพาะในช่วงเย็นๆครับจะมีชาวบ้านมาใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องครับโดยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลาประมาณแปดนาฬิกาถึงประมาณสองทุ่มนะครับ ซึ่งเปิดมานานแล้วครับตั้งแต่ก่อนโควิดนั่นแหละครับแล้วก็ต่อเนื่องยาวมาจนถึงตอนนี้ครับทางคุณหมอเกรียงศักดิ์ครับก็ยังคง บริการประชาชนครับ เพื่อช่วยเหลือผู้คนในสังคมครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ได้มีน้ำดื่มที่สะอาดบริสุทธิ์ไปใช้ในครัวเรือนแล้วครับก็คิดดูแล้วกันครับสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างถังเนี่ยนะครับก็อย่างนั้นก็สิบสองบาทครับ หรือถ้าไปซื้อในตามร้านตามอะไรก็ก็หลายตังค์นะครับเดือนนึงเนี่ยแต่ถ้ามาเอาที่นี่ครับบริการฟรีครับแต่ต้องช่วยกันดูแลความสะอาดด้วยนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆครับที่ทีมงานตัวพ่อและตาสงขลานำจุดเล็กๆดีๆในสังคมมานำเสนอนะครับนอกจากนี้ครับคลินิกของคุณหมอก็ยังรักษาคนที่คนที่ยากจนคนที่ลำบากด้วยนะครับ